สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้เรามาดูการขนย้าย
ของกินเหรอเนี่ย
รอบที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้ห้องนี้น่าอยู่นะเนี่ย เต็มไปด้วยของกินเหรอเนี่ยห้องเนี้ย
อันนี้รู้หรือยังว่าห้องใครเป็นห้องใครพี่ชัย
ลุงจิม
ลุงจิมห้องแรก
ลุงพันธุ์หมวดฟื้น
อ๋อ ลุงพันธุ์ลุงฟื้น
หมวดฟื้นลุงหมวดกับลุงจิม
อยู่ด้วยกัน
อันนี้ห้องพี่แอนครับ
อ๋อห้องพี่แอน อันนี้ย้ายเข้ามาไว้ในห้องพี่แอนก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรล่ะ
อืม
วัดแบบแตงโมชโยหง
ย้ายของมา
พี่แอนพี่แอนอย่าคุยความลับอะไรนะมันไม่มีที่เก็บเสียงเลย
ฮะ อ๋อ อ๋อไม่มีค่ะไม่มีความลับ
เอาพี่แอนด้วยค่ะ
ส่วนมากก็จะ
ไม่มี
นอนเลย
เสียงนะคะ
ค่ะ
พี่แอ
นอนเลย
เป็นคนเปิดเผยใช่ไหม
นคุยโทรศัพท์กับพริกห้ามเสียงดัง
เป็นคนเปิดเผย
แต่ว่า
ไม่มีความลับเป็นคนเปิดเผย
เดี๋ยวจะใส่อันนั้นจะใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ฟักทองฟัก
ใส่อะไรนะที่มันเป็น
ใส่ฝ้าเหรอคะ
คือขนเสบียงจากห้องสองนะคะมาที่
ป้าแขวนป้าแขวน
ป้าแขวน
ห้องสามนะห้อง
ป้าแขวน
ป้าแขวน
พี่แอนก่อนเนาะเพราะว่าจะมี
เนี่ย
ติดนั่นไงวอลเปเปอร์
ลุงจิมกับหมวดฟื้นนะคะนอนที่ห้องสองเนาะ
ไม่ป้าลอย ติดป้าลอยเพราะกันไม่ดี เพราะว่ามันจะมีแบบ สัตว์เลื้อยคลานเข้ามา เผื่อมีอะไรที่แบบ แล้วตรงนี้เราก็จะนอนเต็นท์ เราไม่ได้ทำอันนี้มันคือชั่วคราวอันนี้มันคือห้องชั่วคราวที่เราไปจำฐานนี่
อันนี้คืออะไรครับ
ฮะเสือน้ำมันบอกมันจะชื้นอ่ะ
อ๋อแต่งให้เกิดความสวยงาม
เคยเห็นแบบว่าเวลากระปูเสือน้ำมันแล้วมันจะชื้นมันจะแฉะอุ้ยเขาชอบ
ให้เกิดความแข็งแข็งแรง
พวกสัตว์เลื้อยคลานเขาชอบ
มันจะเป็นน้ำมันจะเป็นน้ำใต้เสือน้ำมัน
หรือถ้าเราอย่างเงี้ยโอเค เราเอาแค่มาเราวางเต็นท์เลย
แอปไทยกำลังทำอยู่ อันนี้คือห้องที่สองที่เราขนย้ายออก
เนี่ย เพราะเคยปูที่บ้านน่ะที่บ้านนอกอ่ะที่สุรินทร์น่ะ
ส่วนห้องที่หนึ่ง
แฉะเต็มไปหมดเลยหูแล้วมดมันเข้ามาโอ้โหกลิ่นก็เหม็น
นอก แต่ว่า
ไม่เอาอ่ะ
กินนอน
อันนี้เราทำความสะอาดง่าย
อ๋อนี่ก็ต้องเอาเข้าห้องด้วย
ก็คือเอาพื้นธรรมชาติ
เรามีแค่ตั้งแล้วใส่เต็นท์เลย
ก็ต้องย้ายมาอยู่ห้องที่สองที่เป็นห้องของตัวเอง
สบาย
ห้องสมปิ
นี่เลย
ที่เอานั้นออกให้หมดเลย
ใช่เพราะว่าลุงจิมเขาจะปูเสือน้ำมัน
อ๋อลูกจิมจะปูเสือน้ำมันนะฮะ
นี่ไงของเขามาแล้วนี่
อ๋อ
เนี่ยของลุงจิมมา
นี่นะฮะ
เอา
ส่งแล้วนะคะเสือน้ำมันลุงจิม
มาทั้งคันรถเพื่อเธอ
เสือ
จะปูพื้นปาเก้
มาหนึ่งรถกระบะเลยทีเดียว
ที่มาหนึ่งรถกระบะนั่นเองมาตอนบ่ายสองนะฮะ
นึกว่าแต่เฟอร์นิเจอร์มาส่ง
ไม่
โอ
อ๋อลุงจิมเขาจะปูพื้นปาเก
แน่ใจว่าเสือน้ำมันนี้ราคา
้
นี่ก็เลย
เท่าไหร่
แล้วจะปาเก้ได้แล้วนี่
บอกให้ทำความสะอาดห้องสองใช่
เป็นลายปาเก้ค่ะ
อ๋อลายปาเก้
ค่ะ
ฮะรูฮะราเลยนะ
มาส่งรถกระบะเลย
เสือ 200ค่าส่ง250
ฮะลายนะฮะ <laughs> อะไรนะเอาใหม่
เสือ200ค่าส่ง
<laughs>
ว่าหนึ่งกระบะเลยนะ
โอ้
ไม่ตอนแรกตกใจเอ๊ะเขาสั่งเฟอร์นิเจอร์มา โอ้โห
รถเฟอร์นิเจอร์
นึกว่าแต่เฟอร์นิเจอร์อะไรพอลงมาปุ๊บเอ้า โอ้ว่าสั่งบาเสือน้ำมัน โอ้มันใหญ่
ใครจะเอาให้ครบ8 นาทีเลยใช่ไหมคะ
ครบแล้วครับ
ครบหรือยัง
พี่ชัยกำลังทำธรณีประตูนะคะ เพื่อที่จะกั้นไม่ให้ พวกแมลงพวกสัตว์เลื้อยคลานเนาะเข้านะคะ
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกคนนะคะ
ก็จะ
อัปเดตล่าสุดนะคะ
แม่เมาตัวนี้หน่อย
จาก สวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เข้าทั้งเทิงอยู่วันนี้
subscribe ช่องแอนฟามิลี่ฝากช่องเจชาแนล
กันตันทางล่างขึ้นทางเทิงได้ไหม
พี่ชัยต้องเขียนยันไปด้วยนะ
ฝากกกอก ฝากช่อง ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เอาไปคลิปหรือไม่
เอาคือบอกว่าเป็นคือเขาอ่ะเขาไปซ่อมเบ้าซะแล้วขายของนี่
นี่ไงรำอีกแล้ววันนี้รำ 10 คน
ซื้อสินค้าในนามช่องภูผาชัยชาแนลชัย
เห็นพูดเป็นบอก
เออมีรำทุกวันเห็นไหมอย่างนั้นนะจะดู
ชัยชาแนลนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่าน
เป็นแบบ
ยาว
ที่มี
นี้ตั้งนาน
ยืบ
เมตตานะคะ
แล้วบ่เสือ
ช่วยชมคลิปให้ช่วย
มันเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วบ่
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในนามช่องนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ถ่ายเสร็จแล้ว เสือลงเห็นแล้วก็มัน
แล้วก็
เอาเว้าไม่ให้แน่โฆษณาเว้าบ่
ลงให้แล้วแล้วก็ออกเลย
ฮะ
เป็น
เออออกไปอัดคลิปไปเลย
อ๋อ ขอให้ FC ช่วยสนับสนุนสินค้านะคะ
นึกว่า แบบนี้แล้วไม่ได้ถ่าย
TP Skin นะคะ ในนามช่องของ
พอลลี่ชาแนลนะคะหรือว่าช่างตั้มชาแนลก็ได้
พอลลี่ชาแนล
<laughs> ช่างตั้มกกอกนะ
ค่ะ
อันนี้พูดได้ค่ะ
ก็สินค้าก็จะมีเจลอาบน้ำมีครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีครีม TP Skin นะคะแล้ว
แม่มันตีนข้าวเหนียวอยู่ใส
ค่ะ
ก็
เนี่ย
เต็มทิปสองทิป หอยไว้ใช้ล่ะ
Sea Buckthorn Plus
ค่ะ
นะคะ Sea Buckthorn Plus อะไรลืมแล้วเมื่อกี้นี้
เอ้า
เดี๋ยวไปหาให้
<laughs> พูดอยู่หยก
ติ๊บเขาบัก
เซ
ๆ
ใหญ่หนึ่งอะนะ
รั่ม
Buckthorn Plus
สองอันน่ะ
อะไรนะแอดชัย Sea Buckthorn อะไรนะ
ค่ะ
ตากูแค่
สเตต้าคูแคร์
Sea Buckthorn Plus Beta Glucan
เบต้าคูแคร์
Beta Glucan นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สนับสนุนสินค้าทักไลน์ @TP Skin Official นะคะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ ในนามช่อง
ช่องของพอลลี่ชาแนลแล้วก็ช่างตั้มกกอกนะคะ นี่ก็ขอบคุณพี่นีนะคะ <laughs> โอพี่มนนะคะ <laughs> ที่โฆษณาให้พอลีต้องไปซ้อมสกอนเด้อจังสีเบาได้แบบเพิ่นนะคะ
บอกให้เจ้าของช่องดูไปว่าบอกผู้อื่นเนี่ยลืมจ้าลืม
<laughs> จ้ะ
เอาหาเรื่อง
เดี๋ยวพอลี่ต้องไปซ้อมนะเนาะจะไปหาขายของเหมือนเขาแล้วนะพี่น้องนะ
เอาอีกแล้วปล่อย
จบแล้วครับ
อ๋อยังไม่ได้8 นาที
บ๊ายบาย
งานนี้เราก็ไม่ได้อะไรขอให้ได้8 นาทีนะคะ
จบแล้วครับ
ไม่ได้ไม่มีสาระอะไรแต่ว่าขอให้ได้8 นาที
พี่พอลลี่
คะ อะไร
แล้วพี่พอลลี่จะมีแผนมาอยู่ตรงนี้บ้างไหมคะ
อยากมาอยู่แต่ไม่มีที่อยู่
อ๋อ อยู่กลางน้ำไหม
ฮะ
อยู่กลางน้ำ
ขออยู่กับน้องเมย์ได้ไหมอะ
ได้
แบ่งให้พี่สักล็อกได้ไหม เดี๋ยวพี่จะเอากระท่อมไม้ไผ่มา
ได้ได้
เนาะโอเคนะ
ก็แรกล็อกที่กกอกกับพี่พอลลี่
อ่ะโอเคถ้างั้นอ่ะ
โอเค เราดีลงานกันตรงนี้นะคะ
ค่ะนี่ FC เป็นพยานเด้อน้องเมย์บอกว่าโอเคแล้วนะคะ
ครบหรือยังพี่พอลลี่
อ่ะอีก2 นาทีเขาจะไปเอาอย่างโน้นแบบนี้ เขาไปเอาใครเอาอย่างก็ได้ไปเอาพี่แอนกินข้าวเหนียว
หิวแล้วค่ะ
อืม
อ๋อเจเหรอ
จ้ะ
เออชิมได้อร่อย อร่อย
เห็ดเหรอ
ไม่รู้ FC ก็ส่งมาให้
อืม
อร่อย
เป็นเห็ดอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เห็ดมันเป็นโปรตีน
เหมือน อ๋อ
โปรตีนแบบ
เป็นเหมือนน่ะ หมูทุบคล้ายๆหมูทุบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่
หมูหวานน่ะ
เหมือนหมูแบบ
อ่ะ ก็กินได้นะข้าว
อร่อยอร่อย
เหนียว ข้าวเหนียว
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เขาแปรสภาพให้มันคล้ายกับหมู
เนี่ย ข้าวเหนียว
ขอบคุณค่ะ ข้าวเต็มปากอยู่แบบนี้พี่น้อง
เดี๋ยวจะเก็บความสะอาดแล้วนี่
มันหอมอะไรอ่ะ มันหอมหอมชีเหรอ
เม็ดผักชี
มันมีเม็ดผักชีพี่น้องโอ้อร่อยมากนะ เหมือนทานเนื้อหมูเลยนะคะ
ใช่ ปักใต้ อาหารเจปักใต้ แสดงว่ามาจากปักใต้นั่นแหละ
มาถ่ายจุ่มนี่ดีกว่า ขออีกนาทีเดียวจ้ะพี่น้อง
ลุงจิมหยุดพูดอัตโนมัติ
บ่ได้
รู้เลยว่า
ช่องนี้บ่ได้เลย เอออาบน้ำก็ยังคายอยู่
คอยทายเนี่ยเห็นคนทายเนี่ย หวงลิขสิทธิ์ขนาด
ลูกจิมประทายพ่อฟื้นดูเนาะก็เลยโดนอีก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ